สวัสดีครับ ผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาดูงานประกอบเสร็จนะครับ งานประกอบเสร็จเตรียมเช็คสินค้าแล้วก็เตรียมจัดส่งนะครับ ให้ลูกค้า มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครสนใจราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 จนถึง 7,500 นะครับ มีหลายราคานะครับ ก็จะมีเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่ทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ 1,999 บาทนะครับ 1999 นะครับ มือสอดประดู่ราง K1 นะครับ 1,999 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกำคอนะครับกำคอประดู่ราง K1 เหมือนกันนะครับกำคอประดู่กำคอประดู่ก็คือราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับ 1,890 นะครับกำคอประดู่ทรงนี้นะครับ เนี่ยครับทรงนี้นะครับ 1,890 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ขี้เหล็กไม้ขี้เหล็ก 3,200 บาทนะครับ ตัวนี้ราง K2 นะครับ เป็นราง K2 ตัวนี้ 3,200 บาท รวมส่งนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ เป็นงานไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ 3,200 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือสอดนะครับ มือสอด แล้วก็จะมีมือสอดสีดำนะครับ มือสอดสีดำเป็นงานไม้กระถินเทพานะครับ ตัวนี้ราคาปกติ 1,799 นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ มีโปรโมชั่น 1,599 บาทนะครับ มือสอดสีดำนะครับทำเป็น2ระบบได้นะครับทำ2ระบบเพิ่มเงิน200 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นงาน2ระบบนะครับ2ระบบตัวนี้มือสอดสีดำเนี่ยจะอยู่ 1,799 บาทนะครับ 1799 นะครับ ตัวนี้ เป็น2ระบบนะครับ ถ้าเป็นยิงปลาอย่างเดียวก็คือ 1,599 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกำคอสีดำนะครับ ตัวนี้กำคอสีดำไม้กระถินเทพาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นระบบเดียวนะครับ ยิงปลาอย่างเดียวก็ 1,500 นะครับ ตัวนี้ ถ้าสั่งเป็น2ระบบก็จะอยู่ที่ 1,700 นะครับกำคอสีดำ 1,700 บาทนะครับกำคอดำนะครับ ก็จะยิงลูกเหล็กลูกกลมนะครับ ยิงลูกยิงนกนะครับ ขนาด5มิลนะครับ ใส่ได้ทีละ10ลูกนะครับ ใส่ยิง10ลูกเลยครับ ยิงเป็นลูกปลายออกไปเหมือนปืนลูกซองเลยนะครับทวนใหม่นะครับ 1,500 บาทนะครับ ยิงปลา 1,500 บาทนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับถ้าเป็น2ระบบก็คือ 1,700 บาทนะครับ เพิ่มเงิน200 บาท ต่อมาตัวนี้เป็นทรงใหม่นะครับ เป็น กำคอหลังค่อมนะครับกำคอหลังค่อมไม้กระถินเทพานะครับตัวนี้ 1,600 บาทนะครับ ทำเป็น2ระบบได้เหมือนกันนะครับเพิ่มเงิน200 บาทก็อยู่ที่ 1,800นะครับตัวนี้ถ้าเป็น2ระบบนะครับกำคอหลังค่อม นะครับ เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับกำคอหลังค่อม 1,600นะครับรวมส่งนะครับ ส่งฟรีปลายทางนะครับ 1,600ถ้าเป็นยิงปลาอย่างเดียวนะครับถ้า2ระบบก็ 1,800นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีกำคอนะครับ กำคอลูกซองนะครับ กำคอลูกซองธรรมดาตัวนี้ก็จะอยู่ที่เป็นงานไม้กระถินเทพานะครับเป็นงานไม้คัดนะครับดูครับ ตัวนี้ราง K1 เหมือนกันนะครับ 1,699 บาทเอ้ย1,690 บาทนะครับตัวนี้ กำคอลูกซองนะครับ ตัวนี้ 1,690 นะครับถ้าเป็น2ระบบก็เพิ่มอีก200นะครับเป็น 1,890 บาทนะครับ ตัวนี้ก็กำคอประดู นะครับ แล้วก็จะมีตัว M4 นะครับ ตัว M4 ราคา 2,000 นะครับตัวนี้ ทำ2ระบบได้เหมือนกันนะครับเพิ่ม200 บาทถ้า2ระบบก็ 2,200 นะครับถ้าระบบเดียวอยู่ที่ 2,000 นะครับตัวนี้จะได้ roller ไปด้วยนะครับแถม roller ให้เลยนะครับตัว M4 นะครับไปดู คลิปทดสอบนะครับเอาไปยิงปลาได้นะครับลองเลื่อนๆดูนะครับ มันจะมีคลิปแยกกันอยู่นะครับ มีคลิปที่ผมถ่ายเป็น ชุดของใครของมันนะครับลองเข้าไปเลื่อนดูในช่องนะครับกดเข้าไปดูราคาผมจะบอกไว้ในคลิปทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปผมจะแจ้งราคาปืนไว้ทุกรุ่นนะครับลองกดเข้าไปดูเลยนะครับไม่ต้องสอบถามให้ยุ่งยากนะครับกดเข้าไปฟังราคาเลยเราชอบรุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่ก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ 0972688650 นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะครับ 0972688650 นะครับ ราคาสินค้าที่ผมแจ้งลงไปในคลิปก็คือไม่มีค่าจัดส่งนะครับเรามีบริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับราคาที่แจ้งไปทุกแบบทุกรุ่นทุกราคานะครับผมจะแจ้งไปคือราคารวมส่งเลยนะครับ ไม่ต้องมาบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ ก็คือเราแจ้งราคารวมส่งไปให้เรียบร้อยนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานทุกรุ่นนะครับ อย่างถ้าเป็นราง K1 เนี่ยผมจะให้ไปอย่างละชุด ทุกรุ่นเลยนะครับก็จะมีลูกดอกหนึ่งมียางหนึ่งนะครับแล้วก็ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับถ้าเป็น2ระบบก็จะมีเพิ่มมาก็จะคือจะให้เป็น roller ไปแล้วก็ลูกเหล็ก5 มิลนะครับลูกกลมลูกยิงนกนะ100 ลูกนะครับที่เพิ่มมาแล้วก็จะมีตัวดันลูกมี ฝังแม่เหล็กให้นะครับถ้าเป็น2ระบบนะครับถ้าเป็นระบบเดียวก็จะมีลูกดอก1ลูกยาง1ชุดแล้วก็ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ ทุกรุ่นนะครับที่เป็นราง K1 จะได้อุปกรณ์ตามนี้นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ปีกค้างคาวจะใส่เป็นสแตนเลสให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ระบบไกก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock ตัวนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับมีตัวช่วยล็อกนะครับแล้วก็มี safe นะครับตรงนี้ safe ป้องกันการลั่นนะครับเวลาเราขึ้น safe มันจะเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับเนี่ยตัว safe ก็จะยิงได้ปกตินะครับแล้วก็จะมีตัว Easy Lock ตรงนี้นะครับตัวช่วยล็อก จับลูกดอกเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ช่วยได้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้ดึงเงี่ยงลูกดอกเข้าไปเลยหรือว่าจะดึงเข้าไปเลยก็ได้นะครับแบบปกติใช้ได้2ระบบนะครับจับดึงเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าจะจับผลักเข้ามาแค่ชนแล้วก็กดตรงนี้ช่วยก็ได้นะครับระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับระบบไกรับประกันจะให้ยาวนานตลอดชีพนะครับระบบกลไกภายในผมออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมกล้ารับประกันให้ขนาดนี้นะครับไม่มีใครกล้ารับประกันให้ตลอดชีพแบบนี้นะครับ ผมกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยเพราะว่าสแตนเลสที่เรานำมาทำมันก็จะเป็นเกรดแข็งนะครับ ลูกดอกไม่สามารถกัดกร่อนได้ง่ายนะครับไม่สึกหรอง่ายๆนะครับก็เลยกล้ารับประกันให้ยาวนานนะครับระบบการล็อกนะครับระบบปฏิบัติการภายในมันก็จะล็อก แน่นหนาแข็งแรงนะครับทำให้ผมกล้ารับประกัน ให้เลยตลอดชีพนะครับ ส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับผมดูแลให้ฟรีนะครับถอดน็อตออกมานะครับถอดน็อต3ตัวนะครับถ้ามันมีปัญหานะครับใช้ไปยาวนานแล้วถ้ามันมีปัญหาถอดน็อตออกแค่3ตัวนะครับยกออกมาแล้วก็ส่งกลับมาให้ผมนะครับ ผมจะซ่อมให้ฟรีนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าไปรื้อนะครับระบบไกเนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนนะครับถ้ามีรอยตอกรอยเจียรอยรื้อเนี่ยผมจะไม่รับประกันให้นะครับ ก็คือถ้าส่งมาก็คือถอดน็อตแค่น็อตข้างบนออก3ตัวยกออกมาแล้วก็ส่งกลับมานะครับจะมีการรับประกันให้ถ้าไปรื้อไปตอกไปทำอะไรให้มันบุบมันเบี้ยวมันเสียทรงเสียหายมาก็คือผมไม่รับประกันนะครับไม่รับผิดชอบนะครับอันนั้นต้องซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับ ตามที่แจ้งไปเลยนะครับ พวกนี้จะไม่มี roller นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ จะไม่ได้แถม roller นะครับนอกจากจะเป็น2ระบบนอกจากสั่งทำเป็น2ระบบ นะครับถ้าสั่งทำ2ระบบจะเพิ่ม200 บาททุกรุ่นนะครับตามที่แจ้งไปนะครับ จะมีเฉพาะรุ่นเดียวนะครับที่ให้ roller ไปเลยนะครับโดยที่ไม่ใช่2ระบบก็จะคือจะเป็นตัวรุ่นM4 ครับ ตัว M4 เนี่ย เราจะใส่ roller ไปให้เลยนะครับตัวนี้เป็นงานยิงเร็วนะครับ ตัวนี้ก็คือราคา 2,000 นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับยิงปลาอย่างเดียวนะครับ เราจะแถม roller ไปให้เลยนะครับตัวนี้ตัว M4 รุ่นอื่นไม่ได้แถมนะครับ มีตัวนี้แถม roller ให้ roller ซูเปอร์ลีนมูลค่า180 บาทนะครับแถมให้ฟรีไปเลยนะครับตัวนี้ M4 นะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนเก็บสินค้าเข้าคลังนะครับ เราก็จะเช็คดู ความตรงของรางนะครับ งานเพิ่งประกอบเสร็จนะครับใครสนใจติดต่อมาได้ครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ